ครับใกล้ๆสะพานแขวนภูเขาลูกหัวใจ รวมบนครับ เดี๋ยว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  สี่ สี่สุธีใช่ไหม สี่นี่คือสุธีเปล่าโอเคถูกนะครับคนที่ผิดคือป๊อกครับ สี่สุธีเลนนอกครับสิบสองแบมบูตูเลนใน ออกเสียงดังฟิวทีเดียวครับเทอร์โบทำงานตั้งแต่นาทีแรก จับตาดูครับว่าโอ้ยเฮ้ย เจ้าเนตบอกว่าเก่งเว้ยเฮ้ยเห็นพ่อออกตัวดี ขึ้นเนินพร้อมๆกันครับดูว่าใครจะได้เสียบลายในครับจังหวะนี้ดูสุธีไม่ยอมครับเมียนั่งข้างหรือเปล่าเนต โอ้เมียนั่งนะ <laughs> โอ้ย เนตบอกว่าเมียนั่งข้างครับของเขา มาเลยครับเดี๋ยวครับจับตาสุธีกับจับตา จับตาเบิมบูครับคู่นี้นะครับ รถแต่งกับรถตลาดครับรถแต่งกับรถตลาดใครจะแรงกว่ากัน รถแต่งของแบมบูครับตลาดของสุธี รถแต่งของแบมบูรถตลาดของสุธีแบมบูมาก่อนครับแบมบูช่องนอกเลนนอกเลนนอกครับหมายเลขสิบสองแบมบู ลงเร็วอย่ากลัวคืออย่ากลัวคือฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตอนแม่กี้ฝ่าเมียนั่งกันเหยียดแม่
คล้องไว้เลยคล้องไว้เลยบีบเป็ดบีบเป็ดแบบที่ซ้อม
เกรอบอ่ะแก
สองรอบ
อ๋อสองรอบอ่ะ
เปลี่ยนคนละเลน
อ๋อเปลี่ยนคนละ
สลับเลนกับขา
อ๋อสลับเล่น มันเป็นการเอาเปรียบติดเปรียบกัน
นักนักคนทางข้างง่ายมา
แต่ถ้าว่าปเปลี่ยนเล่นบอลรอบรองถ้าออกมา
ไม่หนักหรอกครับกำลังใจในการเข้าเกียร์
อีกคันหนึ่งนะแล้วอ่ะ
ก็ต้องไปดูเขาเอาเอาเวลาไง
เนตบอกว่าถ้าไม่มีคน
เอาเวลา
เวลาเทียบกับทุกทุก
นั่งข้างรถมันจะฟรี
ใช่ใช่ใช่ครับผม
คนที่แข่ง
ไต่ลูกระนาด จะไต่ลูกระนาดเข้ามา
ประเภทกีฬาทางน้ำก็มีด้วย
เอาแล้วครับสุธี ว่าจะติดต้นหมากหรือเปล่าครับตรงนี้ตีโค้งกว้างๆครับเพื่อตีต้นหมากดูสัญญาณของกองเชียร์ดูสัญญาณของกองเชียร์สุธีตีโค้งมาแล้วครับ ตอนนี้สุพีมาดีมากครับหยุดให้อยู่หยุดให้อยู่หยุดให้อยู่อย่างเร็ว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 กดเป็ดกดเป็ดเวลาจะหยุดกดเป็ดเวลาจะหยุด เอาปล่อยเชือกครับให้รถออกไปก่อนครับ ต้นหมากเป็นไรครับรู้สึกเมื่อกี้ต้นหมากขยมเลย